อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กันใน map ของไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะฮะ ก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการเล่นเจ้าเอ่อโนนิครัสหรือเปล่ามาชื่ออย่างนี้หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะก็ มันคืออ่ามันเหมือนกับตัวเทอริซิโนซอรัสนะฮะไอตัวนี้ แล้วก็มันตีแรงมากนะฮะ ผมก็แบบเอามาเล่นเลยแล้วก็ฟาร์มเวลตันแล้วเวลห้าสิบแล้วตอนนี้นะฮะมันฟาร์มเวลง่ายดีพวกสัตว์กินพืชอะแล้วมันตีแรงมากฮะ พวกแบบตระกูลสัตว์กินพืชอะผมแนะนำเลยให้เล่นตัวกินพืชนะฮะ มันฟาร์มง่ายแล้วก็ตีแรงนะฮะตีพวกตัวกินเนื้อแรงมาก มาเดี๋ยวลองไปดูฮะไปหาพวกเออไดโนเสาร์ตัวอื่นตีแล้วกันตอนนี้ แถวนี้มันชอบมีคนมาฟาร์มนะฟาร์มคริสตัลอยู่ไอ้พวกเวลหนึ่งอะ หาดักตบพวกเวลหนึ่งแล้วกันนะ มันง่ายดีฮะ เพราะว่าพวกเวลสูงๆคือมันไม่ค่อยจะเห็นนะฮะ มีแค่พวกพวกแบบเวลหนึ่งอาจจะเจอเยอะกว่าเวลสูงๆนะฮะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งก่อนละกันอยู่นี่ปะเนี่ย อยู่ไหนวะพวกนาย ตรงนู้นไงสองตัวมันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ต้องลองไปดูฮะ เฮ้ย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 เอาเอาปะเนี่ยเอ้ยมันเอามันเอา <laughs> มันเอาอ่ะมาดิ คิดว่านายเฟี้ยวเหรอเพื่อนนะมันนี่จะหนีไปไหนทำไมมันตีแล้วมันชอบหนีวะ มาดิมาดิมาดิมันวนผมอะไอตัวดำเนี่ยมันเอาเรื่องวะเอามันหนีแล้ว โอ้โหนายไม่ใจเลยอะหนีทำไมอะ โอ้มากัดผมแล้วก็หนีอะมันคืออะไรฮะ แม่มันไม่ใจจริงวะผมให้ลุมเลยไอ้พวกเมกาโลเนี่ย มาดิลงมาดิ แน่จริงก็ลุมมาดิผมสู้ไหวฮะไอ้ตัวนี้คือมันสู้ไหวอยู่แล้ว ผมลองแล้วฮะว่ามันสู้ไหว ผมเลยไม่กลัวไงเนี่ยเดินเข้าไปเลยเนี่ย เอาเปล่าไอ้ตัวเนี้ยเอาเปล่าข้างๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันตีผมไอ้ตัวดำตรงตามมันก่อน ตามไอ้ตัวดำก่อน มันเหมือนเฟี้ยวอะไอ้ตัวดำอะขอหน่อยดิ วิ่งวับวับด้วยเน็ตนายดีปะเนี่ยฮะ เน็ตต่างชาติแต่เพื่อนนะเน็ตนายเน่าปะเนี่ยฮะ มาที่ตบตบเลยไล่ตบไล่ตบไปไหนไปไหนไปไหน คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ จะขนาดไหนกันเชียววะฮะหืมมาดิ มันนี่ที่ตบหัวเลยนี่ตบหัวตบเกียนตบเกียนแตก นะฮะแล้วอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้มันอะไร <laughs> มันเป็นอะไรฮะนายมาดิมาดิ มาดิมันเป็นอะไรฮะ ตบตบตบแล้วนั่นก็วิ่งวาร์ป <laughs> เพราะว่าเน็ตมันเน่าแล้วแหละนะฮะ อืมมาตีตีไปตบตบตบหน้าตบหน้าสี่สิบ damage ก็แรงอะวิ่งหนีแล้วฮะโอ้วิ่งหนีเอาตาย <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายแล้วฮะเพราะว่า skill ของไอ้ตัวนี้คือมันติดพวกค่าสนะแบบอันนั้นน่ะเยอะนะติดลบเยอะมากถ้าเกิดเราแบบโดนแบบถ้าเกิดเราตีมันน่ะเออผมก็พูดอะไรไม่รู้เนี่ยพูดมั่วตัวเลย <laughs> นะฮะตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากอยากตบมันมากเลยเนี่ยไอ้พวกเมกาโลเนี่ยเยอะเหลือเกินนะฮะเผ่าพันธุ์ของนายเนี่ยเพื่อน มาดี นอนทำอะไรกันตบเลยตบเลยมาเราให้หมดน่ะสามตัวเนี่ยมาดิ ให้หมดให้หมด ให้ลุมเลยมา ตบตบตบไอ้นี่มายืนดูเพื่อนนะ <laughs> ยืนดูเพื่อน นายยืนทำอะไรนายก็กัดเราดิเออเนี่ยเราตบหน้านายนายไม่กัดเราอะ ไอ้นี่มันอะไรนะไอ้คนเนี้ยฮะ ไปไหนไปไหนไปไหนวิ่งไปไหนตบหน้าเลยมาดิมาดิมาดิ เอาหรือเปล่าเอาเอาหรือเปล่า แต่ผมติดไอ้ค่านี้เยอะแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดแล้วฮะ ไอ้ค่าเลือดออกเนี่ยผมว่ามันต้องติดเยอะอยู่แล้ว อ้าวมันตายแล้วป่ะ <laughs> ผมว่าตายแล้วแม่งทนพิษบาดแผลมาใหม่อีกแล้วนะ ตายเลย ใหม่นะนาย พิมพ์ดาบเนี่ย <laughs> พวกต่างชาตินะผมจะไม่ฆ่าคนไทยแล้วกันผมจะฆ่าพวกต่างชาติยกเว้นคนไทยที่มันกวนตีนนะนะ <laughs> โดนผมแน่ฮะ บอกตามตรงใครแบบกวนๆเนี่ย เฮ้ยด้านหลังนี่เอาหรือเปล่านะไอ้ตัวดำนี่ผมอยากตบมันมากเลยว่ะมันวาร์ปไปวาร์ปมาเนี่ยมาดินี่ไงตบหูร้อย damage มาดิมาดิมาดินายเราตบตบตบโอ้ยมันกัดผมว่ามันกัดมันกัดมันกัดแล้วมันกัดแล้วมันสู้แล้วมันสู้ มันสู้แล้วจะขนาดไหนกันเชียววะมาดิ มาดิอุ้ยมันก็แรงเหมือนกันนะมันไปฮิวเลือดมาแน่นอนเลย แต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่เอาป้าไอ้ตัวนั้นน่ะคาบเนื้ออยู่นะผมขอฮิวก่อนฮะตอนนี้ มันก็กัดแรงนะแต่ว่าเฮ้ยมันเกิดใหม่ปะน่ะ <laughs> มันเกิดใหม่ปะน่ะ ผมว่าใช่วะ เราจะประเมินด้านลบเสมอนะในแมปนี้ฮะต้องระวังกันด้วยพวกเหลี่ยมเยอะนะ พวกเหลี่ยมเตอะมันเยอะมากในเกม Roblox เนี่ยบอกตามตรงผมเจอบ่อยนะแล้วผมก็มีภูมิคุ้มกันแล้วตอนนี้ ใครเข้ามาผมตีหมดทุกตัว โอเคผมฮิวเสร็จแล้วตอนนี้คือแบบค่านั้นหายไปแล้วค่าเลือดออก เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่มีคนไทยมาเลยฮะผมอัดตอนบ่ายๆนะฮะคลิปนี้บ่ายๆเลย ก็ มีพวกต่างชาติเต็มเลย <laughs> นะฮะ โอเครอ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 ฮิวแป๊บนึง คือตัวอะไรตรงนั้นนะ เออมันมีตรงนี้หนึ่งตัวนี่หว่าตบเลยนี่มาสินายมา จะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหนชอบหนีลงน้ำกันเหรอนี่ตบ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 ไล่ตบไล่ตบ เฮ้ยมันไม่สู้เลยว่ะ โถเว้ยชอบหนีอะเพื่อนอย่าดิอย่าหนีดินี่เราตามเราวิ่งไวมาก อืมตบตามไปตบตบหัวได้ตบหัวติดติดครีติดครี <laughs> เอามันเหนื่อยมั้ยน่ะมันว่ายน้ำไงมันเลยเหนื่อยมันเหนื่อยง่าย ตายเรียบร้อยสะใจจริงๆนะมาตบไก่นะ ตบไก่เวลหนึ่งนี่มันดีจริงๆ เพราะว่าตอนแรกคือเราโดนกระทำไว้เยอะนะฮะแล้วมันระบายบ้างแล้วกัน เออตอนแบบที่เราเวลหนึ่งนี่แบบน่าไล่จังเลย นี่ผมต้องแบบเวลห้าสิบนะฮะถึงมาอัดคลิปแล้วกัน เพราะว่าเวลห้าสิบนี่คือมันเป็นเวล max สุดแล้ว เป็นเวลเต็มสุดแล้วฮะ ใน map นี้ รอให้คนสร้างมันอัปเดตอะไม่รู้จะอัปเดตหรือเปล่าฮะ อยากให้มีตัวใหม่เพิ่มอะพวกทีเล็กแบบนี้จะมีหรือเปล่า อยากให้แบบมีมากอะนะฮะถ้าเกิดฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะไม่รู้จะ <laughs> เห็นคลิปผมหรือเปล่านะ เพราะว่าเอ่อมีแค่ผมคนเดียวละมั้งที่ทำ map เนี้ยทำคลิป map เนี้ยนะฮะ โอเคผมอยากให้อัปเดตบ้างอะอัปเดตหรือว่าจะเอาแบบเติม bug แบบเพิ่มอันนี้ก็ได้เพิ่ม damage ก็ได้นะ <laughs> อยากได้แบบเติม bug แล้วเพิ่ม damage อย่างเงี้ยเติม Robux แล้วเพิ่ม damage อะไรผมผมผมเติมเลยนะถ้าเกิดเพิ่ม damage อะนะจะไล่กัดให้หมดทุกตัวเลยฮะ <laughs> แต่น่าจะไม่อัปเดตแล้วมั้งแบบเติมสักกี่ Robux เดียวสักร้อยหนึ่งก็พอแล้วมั้ง <laughs> ร้อย Robux เพื่อตีแรงนะฮะ ผมผมว่าจะแบบมันจะดีมากเลยเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยว่ายน้ำเล่นอยู่อ๋อตัวกินพืชดีกว่า เราสามารถแบบเพิ่มเพื่อนได้นะแบบให้เราแบบให้มันอยู่ในกลุ่มเราได้นะ ทุกตัวเลย ถ้าเกิดพวกตระกูลกินพืชเราสามารถเชิญได้อะผมกดกระบาดทำไมเนี่ยแป๊บนึงนะโอเคฮะ <laughs> เรียบร้อยไปไปตามมาเลยตามพี่มาเลยน้องเดี๋ยวพี่จะพาไปจัดการกับเมกาโลซอรัส <laughs> เราเน้นแค่เมกาโลว่าเมกาโลมันมันเยอะไงแบบนี้คือมันเยอะมันมันแบบมันเป็นตัวเริ่มต้นไงเมกาโลอะไปกันเลยนายไปฮะไปฮะไปฮะแต่ว่าตัวกินพืชที่ผมแนะนำนะจะเป็นไอ้พวกพาราซออะนะฮะมันตีแรงมากถ้าเกิดเวลสักยี่สิบขึ้นอ่ะผมว่าตีแรงอยู่นะตีใส่พวกตัวกินเนื้อแรงอยู่แรงมากๆแหละนะฮะโอเคนายไปเก็บคริสตัลด้านบนดีเพื่อนนี่คริสตัลตรงเนี้ยเราเราเวลตันแล้วเราเก็บไม่ได้นายมาเก็บเลยมามามาตามมานี่นี่แต่ผมจะทำการคำรามเรียกแล้วกันนะนี่ฮะมันคำรามเสียงเหมือนหมาป่าเลยนั่นน่ะเก็บไปคริสตัลน่ะนั่นมันได้ได้เยอะนั่นน่ะ เอ็กซ์ พี แบบคูณแน่นอนนะอันนี้อันใหญ่ๆอ่ะนี่ได้เยอะแน่นอนนายเพราะเราเต็มแล้วเราไม่เอาแล้วฮะเราให้คนอื่นแล้วกันเฮ้ยนี่มันเมกาโลซอรัสนี่หว่ามาที่นายจะเอาหรือเปล่าฮะตบเลยเราเปิดก่อนได้เปรียบอยู่ละเออเพื่อนนั่นแหละ <laughs> เพื่อนเราก็แจมเลยฮะเพื่อนเราเวลหนึ่งโอเคตบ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 โอ้โหมาที่เราไหวอยู่แล้วเราแบบขู่เนี่ยเราแบบกดขู่นะอืมตาย <laughs> เรียบร้อยชิวชิว easy game easy life นะเพื่อนโอ้เพื่อนเราก็กำลังฮิวอยู่ฮะเราก็ฮิวบ้างแล้วกันนะให้เลือดมันเต็มเต็มเข้าไว้เผื่อมีตัวมาเหลี่ยมนะมาเหลี่ยมเตอะมันชอบมีคนมาเหลี่ยมเตอะนะระวัง <laughs> ระวังกันด้วยถ้าเกิดเราแบบตีอย่างเงี้ยโอเคมา ตรงนั้นมีหนึ่งตัวไอ้สองตัวไอ้ตัวดำไอ้ตัวนี่ปะวะไอ้ตัว <laughs> ที่มันวับวับปะวะ เออมันคุ้นๆนะนายตบเลยนี่ตบเพื่อนนายก่อนละกันตบหัวตบหัว ไปไหนเรามีเพื่อนนะเรามีเพื่อนทั้งสามตัวเนี่ยเผ่าพันธุ์เดียวกันอีกหนึ่งตัว เอาสิวิ่งหนีโอ้โหผมเกลียดคนที่มันวิ่งหนีอ่ะเอาติดบั๊กมาเนี่ยนายนายบั๊กแล้ว ตอนนี้มันติดบั๊กหินหรือเปล่าแล้วใครเพิ่มเพื่อนไม่เอา เราไม่เพิ่มนะฮะ เราไม่รู้จักกันเราไม่เพิ่มแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเพื่อนเรากำลังไปตีไอ้ตัวดำป่ะน่ะ อ่ามันวิ่งไปทางนู้นแล้วตัวดำมันชอบวิ่งหนีกันอ่ะ โอเคเดี๋ยวตามเพื่อนแล้วกันโอ้โหเพื่อนตัวนี้เยอะเลยว่ะเพื่อน เพื่อนไหวไหมนะเพื่อนเอาติด วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งไปสมทบมาแล้วเรามาเรามาเพื่อน เฮ้ยคนนี้เวลเยอะเลยว่ะเมกาโลตัวเนี้ย เอ้ยจะเอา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 มาให้ได้ จะเอามาให้ได้ต้องไปเก็บเวลใหม่นะนาย มาดิมาดิมาดิตีตีเลยตีเลย เดี๋ยวก่อนนะขออ้อมก่อนเอาเอ้ยเอาเฮ้ยมันมันกดออกจากเกมอืแต่ว่านายเสียเวลนะเกิดนายกดออกจากเกมตอนนี้ถ้าเกิดแบบมีคนไล่ตีอยู่อะถ้าเกิดเรากดออกปุ๊บมันจะเสียเวลด้วยก็จัดว่าภารกิจสำเร็จนะฮะนายเสียเวลแล้วต้องไปเก็บเวลใหม่นะเพื่อนจะเมกาโลตัวนี้ อืม โคตรมันโคตรมัน <laughs> ได้รังแกคนอื่นแต่โคตรมันจังเลยนะ โอเคขอกินหญ้าก่อนเพื่อนขอกินพวกผลไม้ก่อน ตอนนี้หิวมากเลย ผมเติมไปแปดสิบ Robux เพื่อแบบให้มันหิวช้าลงมันก็จัดว่าหิวช้าลงเหมือนกันนะ มีคนจะไฟว่ะนะฮะแล้วมีคนเข้ามาในเกมเป็นเพื่อนผมเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนในเกมนี้ฮะเฮ้ยเปิดแล้วว่ะแล้วก็เปิดตามดิไอตัวนี้มัน raptor ด้วยว่ะ raptor นี่คือคือไวมากนะโคตรไว แต่มันแบบมันตีเบามากไอ้ raptor ผมก็มีหนึ่งตัวแต่ว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยว่ามันฟาร์มเวลยากมาก ผมก็ขี้เกียจฟาร์มนะเอาตัวนี้ไล่ตบแล้วกันนะ ไม่เป็นการโดดหนีด้วย โอ๊ยติดต้นไม้ <laughs> ชอบวิ่งติดต้นไม้ว่ะ ตามไปเลยนายคนนี้นั่นแหละตามมันตามมันเฮ้ยมีเมกาโลผมเปลี่ยนเป้าหมาย <laughs> เปลี่ยนเป้าหมายอย่างเร็วเลย ตอนนี้ นายมาแบบได้จังหวะพอดีเลยเพื่อนเมกาโลโอ๊ยไปติดต้นไม้อะไรวะเนี่ยโอ้ สุดเซ็งเลยว่ะ ปะโถเว้ยแม่งเสียเวลาเนี่ย โอ้เมื่อกี้มันเกือบจะได้อยู่แล้วอ่ะเออเพื่อนเอาเมกาโลก่อนนั่นแหละ เมกาโลมันช้า เมกาโลมันช้าเอาติดติดติดแล้วเมกาโลติดแล้ว มันอ้อมมันอ้อมมันวิ่งวนวิ่งวน ระวังเสียเลือดตายนะเพื่อน ผมว่ามันเจ็บหนักแล้วมันเสียเลือดแล้วเลือดมันออกแล้วตอนนี้ เลือดออกหนักมากไอ้ยมาเจอตัวดำเฉยเลยวะ แต่ช่างมันฮะเอาเมกาโลก่อน เมกาโลมาดีดีไปไหนโอ้วิ่งลงน้ำอ่ะ แต่มันก็เสียเลือดเยอะมากอ่ะ ผมว่าน่าจะตายอ่ะรอฮะต้องรอ <laughs> รอมันตายอ่ะ เอาจมน้ำมันอ่ะจมน้ำตายหรือเปล่า แต่ก่อนนะมันจะขึ้นมาจากน้ำป่ะหรือว่ามันจมน้ำไปละ โอ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา เพื่อนอะไรเพื่อนตบตบตบมันตบมัน ไล่ตบนี่ตบแบบจมน้ำจมน้ำจมน้ำเฮ้ยเดี๋ยวผมจะจมน้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะขึ้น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 ไปก่อนแล้วเพื่อนไปตีตอนนั้นทำไมนะ เขานอนอยู่ดีๆอะเพื่อนแต่ก่อนขอทำการ รี stamina ก่อนไอ้ตัวดำนี่ผมอยากเอามากเนี่ยมันมากัดผมแล้วเนี่ยโอ้โห damage เบาเพื่อนเบามากอะ แค่มดกัดว่ะ จิ๊บจิ๊บเพื่อน เอาหนีเอาวิ่งหนีวิ่งหนีมากัดแล้ววิ่งหนี มันไม่ใจเลยว่ะ ไม่ใจเลยไอ้คนนี้ อืมจะวิ่งไปไหนอ่ะ วิ่งเอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเออวิ่งไป วิ่งไปเลย เราขี้เกียจตามแล้ว เบื่อพวกวิ่งหนีอะ เราขอแบบรีนี่ก่อน รีความเหนื่อยล้าก่อน โอเคด้านหลังนี่อย่าเพิ่งมีตัวอะไรเข้ามานะเพื่อนเราก็ใกล้ตาย เพื่อนเราเนี่ยเลือดลดเยอะมากเลยฮะ เพื่อนเราเป็นโคตรซ่าแล้ววิ่งไปตบเขาก่อนนะ สุดยอดไปเลยพวกนาย นี่เราขู่เลยนี่เราขู่อืมเราคำรามด้วยนี่เราหอน เอ่อด้านหลังมีคนเข้าบ้านระวังด้านหลังนะเพื่อนดูหลังด้วย <laughs> ระวังหลังด้วย หลังมันตัวอะไรเนี่ย เออสวัสดีพวกนายตามมาตามมาตามมา ตัวนี้ตัวอะไร โอ้ยตัวนี้อีกอะ raptor นี่ตบเลย <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบนะฮะวิ่งมาแบบนี้ตบตบมามาซิมาซิมาซินายมาซิ มันไม่สู้อ่ะตบไม่โดนว่ะ ไอตัวดำอะนี่ไงเรารู้นะเพื่อน นี่ตบอีกหนึ่งทีเจ็บปะล่ะอีกหนึ่งทีก็เจ็บเหมือนกันนะเพื่อนฮะ นี่ไงตบหัวเจ็บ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 หนักเจ็บหนักเจ็บหนักหนีหนีหนีโอ้ย ดิ้นรนหนีอะเพื่อนนี่อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีอันนี้เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ไปไหนไปไหนเฮ้ยเมกาโลเอาหรือเปล่า มาดิ <laughs> มานี่ตบหัวเลย มาอีกมาอีกวนมาอีกนั่นแหละโดนอีกหนึ่งทีเจ็บเจ็บโอ้โหโดนหลายดอกละ นายเจ็บมากนายเจ็บหนักมากเอาเอายืนยืนยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งตบเลยตบเลยตบเอาวิ่งหนีฮะระวังเสียเลือดตาย <laughs> เสียเลือดตายแล้วฮะ สะใจเว้ย สะใจจริงๆ จะมีใครเอาอีกหรือเปล่ามาดิ มาหรือเปล่านะฮะ โอเคว่าเราปิดคลิปดีกว่าคลิปนี้โอเคฮะก็ ทั้งสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้กดไลค์กันผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย